วันนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะควรต้องรีบทำนะ คือรีบจัดหาวัคซีน ให้กับคนไทย ใช่ไหมครับเพื่อจะได้เปิดประเทศก่อนใคร ไม่ใช่รอเขาเปิดประเทศกันเรียบร้อยหมดแล้วเรายังเปิดประเทศไม่ได้เลยยังเป็นประเทศที่ ยังไม่มีวัคซีนใช้กันเลยกับประชาชนเราอะ ประเทศอื่นเขาก็เอาไปแดกหมดเลยครับวันนี้ประเทศเราไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นนะภาคเอกชนเราเก่งอยู่แล้วครับ แต่ภาคเอกชนกำลังจะตายเพราะนโยบายรัฐบาลนี่แหละครับถ้ามีโอกาสเฮียฉีดหรือเปล่า ถ้าผมจะเลือกฉีดผมก็ขอเลือกฉีดของ ที่เขาใช้ในประเทศทางยุโรป ผมไม่เลือกใช้ของจีนหรอก จะรู้ได้ไงล่ะว่าแม่ง จะรู้ได้ไงอ่ะ ว่าแม่งได้ผลหรือเปล่าอ่ะ เกิดแม่งสั่งมา ของ CP ฉีดให้ประชาชน ส่วนของรัฐบาล คนเศรษฐีแม่งใช้ของยุโรปอ่ะจะรู้ได้ไงอ่ะ หรือว่ารัฐบาลเรามันก็น่าจะส่งเสริมกันวันนี้รู้คนทั้งโลกต้องการวัคซีนเนี่ย รัฐบาลกลับไม่สนใจที่คิดจะพัฒนาวัคซีนของเราเองขึ้นมาเพราะทั่วโลกต้องการใช้คนไทยอย่างเดียวก็ต้องใช้มหาศาลอยู่แล้วแต่เราก็ไม่เคยสนใจเรื่องการทำวัคซีนเอง ท้ายสุดเห็นไหมครับ ยักษ์ใหญ่ CP ก็รีบเข้าไปถือหุ้น แล้วก็จะดึงมาผลิตวัคซีนในประเทศไทย เพื่อจะใช้กับคนไทย60 กว่าล้านคน ยังไงครับ ฉลาดไหมครับ ไม่รู้ว่าผลิตแล้วแม่งจะผลิตในไทยอาจจะทำให้ต้นทุนถูกลงกำไรมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหม ทำไมไม่ซื้อจากต่างประเทศแม่งทีเดียวเลยล่ะครับ ทำไมจะต้องรอตั้งโรงงานในประเทศไทยก่อนในประเทศอื่นเขาไม่สนใจแล้ววันนี้นะทีนี้กูแย่งชิงกันเพื่อจะได้วัคซีนมาแล้วก็รีบฉีดให้กับประชากรเขา แต่เราต้องรอก่อน รอให้จีนมาร่วมทุนกับคนไทยตั้งโรงงานในไทยก่อนแล้วก็ผลิตไม่รู้ว่าชาตินี้จะเสร็จกี่เมื่อไหร่ สิ้นปีนี้จะฉีดจนครบหรือยังก็ไม่รู้ มันจะถูกลงหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่ากลายเป็น ทำกำไรอื้อซ่าจาก connection ในรัฐบาลหรือเปล่า กูละเสียวมากเลยกับบริษัทพวกนี้ด้วยแม่งสันดานเป็นแบบนี้แล้ว ตอนนี้เขาสั่งซื้อวัคซีนกันหมดละจะจองกันหมดละของเราแม่งยังรออยู่เลย รอจะซื้อกับบริษัทนี้บริษัทที่ CP มีหุ้นผมอาจจะมองโลกในแง่ร้ายนะครับอย่างตามหัวข้อนะครับวันนี้ถึงบอกว่ามองไปที่ไหนก็มีแต่ความมืดมนมีอะไรไหมพวกเรา ใครมีประเด็นอื่นบ้างไหมครับ นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะพูดในค่ำคืนนี้วันนี้ประเทศเรามันไม่ได้แย่ซะจนนั้นนะครับ ที่มันแย่เพราะนโยบายรัฐบาลครับเศรษฐกิจเราแย่มาตั้งแต่ทหารเข้ามามีอำนาจแล้วเพราะเขาไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจ เขาคิดอย่างเดียวทำไงกูจึงจะอยู่ในอำนาจเขาคิดเนี่ยคือกูจะเลือกตั้งสมัยต่อไปกูจะได้ คิดยังไงถึงจะสามารถตั้งรัฐบาลได้ เขาเลยทำทุกอย่างเพื่อคะแนนเสียงประเทศเราถึงเศรษฐกิจแม่งแย่นะเขาพูดหลอกเรามาตลอดว่าจะปฏิรูปประเทศใช่ไหมครับ จะปฏิรูปตำรวจ จะ ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งถ้าเลือกตั้งเร็วตอนนี้ได้นักการเมืองเก่าๆมาจะทำยังไง ท้ายสุดนักการเมืองเก่าๆอยู่เขาหมดเลยไหมครับ นักการเมืองเน่าๆอยู่เขาหมดเลยไหมครับ สันดานคือแม่งหลอกเราอ่ะ ดึงเกมจนนั่งก็ตั้งพรรคการเมืองสำเร็จแล้วก็ทำโครงการสารพัด วางฐานคะแนนเสียงเสร็จเลือกตั้งเสร็จก็ ใช้วิธีการ รวบรวมพรรคเล็กพรรคน้อยมาตั้งรัฐบาล ใช้เสียงสวหนุนตัวเองขึ้นมาครับ ในสมองของเขามีอย่างเดียวคือทำไงจะรักษาอำนาจไว้ แต่เรื่องที่ลาวที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจนี่ผมดูมาเนี่ยมันไม่เป็นเลยสักเรื่องเลยนี่หว่าคุณดูตั้งแต่มาเนี่ยเขามีแต่เกมการเมืองอย่างเดียวแย่งชิงอำนาจกันอย่างเดียวใช่ไหม คิดยังไงจะรักษาอำนาจไว้วันๆไม่คุยเรื่องอะไรคุยแต่เรื่องการรักษาอำนาจไว้ ไม่เคยจะแก้ไขปัญหาประเทศ ยาเสพติดล้นบ้านล้นเมืองก็ไม่แก้ ส่วนอย่างเดียวคือกูจะอยู่ในอำนาจต่อไปได้นานๆเอารัฐมนตรีสีทองสีเทาก็เข้ามาเต็มไปหมด อันนี้เป็นคนบอกนะว่า ต้องร่างรัฐธรรมนูญไอ้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงก็ไม่เห็นมีปราบโกงเหี้ยอะไรได้นะ ดึงการเลือกตั้งมาต้อง5 ปี เราก็คิดว่าจะมีอะไรทีเด็ดที่ไหนได้แม่งเขียนกติกาเอื้อตัวเองทั้งหมดอ่ะ นี่คือความเลวระยำนะ และยิ่งวันนี้เรายิ่งชัดเจนเลยว่า ฝีมือทางด้านเศรษฐกิจไม่มีเลย นะบ่อนเต็มบ้านเต็มเมืองลอตเตอรี่คุมราคาไม่ได้ นะครับ มาขึงขังขึงขังยังงวดสองงวดแล้วทีหลังก็แม่งนะ ทหารปล้นปืนมายิงคนตายก็ แก้ปัญหาไม่ได้ทำธุรกิจในค่ายทหารอมเบี้ยเลี้ยงลูกน้องสารพัด ไม่มีการแก้ปัญหาเลย ทุกวันนี้เรารู้เราหลงกลในพวกเผด็จการแล้วเนี่ย ทุกวันนี้ที่เขาพยายามทุกอย่างเนี่ยคือการอยู่ในอำนาจ เพื่อจะใช้อำนาจเขาในการสร้างประโยชน์ให้กับพวกพ้อง มีใครกวนตีนหรือเปล่าวะ ไอ้บล็อกไว้ให้หมดแล้วตอนนี้นะครับใครฉีดฟิลเลอร์เสริมความงามเจอวัคซีนแพ้แน่นอน พวกเราเข็ดและจำไว้เลยนะว่า อย่าได้ไว้ใจทหารอีกเลยนะครับ เราลองมองประวัติศาสตร์นะไม่เคยมีทหารคนไหนเลยนะ ที่แม่งเข้ามาบริหารประเทศแล้วทำประเทศเจริญ ก็อยู่แบบทหารบริหารแบบทหาร แล้วก็กู้แล้วก็แจกแล้วก็แจกมีแค่นี้ครับวันนี้ไม่ได้สร้างงานไม่ได้มีสร้างอาชีพไม่ได้แก้ปัญหาทางสังคมไม่ได้แก้ปัญหาทางโครงสร้าง คุณเห็นไหมว่าวันนี้นะเนี่ย นี่ขนาดประกาศพรกฉุกเฉินนะ มีทั้งบ่อนมีทั้งลักลอบขนคนเข้าหน้ากากก็ขาดแคลนใช่ไหมหน้ากากราคาแพง ตุนหน้ากากแก้ปัญหาเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่างเลยประเทศนี้แม่งซื้ออะไรซื้อเรือดำน้ำเงี้ย ซื้อรถถัง ใช่ไหม แต่ประชาชนแม่งแย่ไม่มีเงิน แล้วก็กู้มาแจก ธุรกิจก็ตายล้มตายนักลงทุนก็หนีหายแม่งก็ไม่สนใจนะที่ดูอีกนักลงทุนไม่รู้เท่าไหร่นะนี่กำลังย้ายไปอยู่เวียดนามนะเวียดนามแม่งแซงเราไปไกลนะ พวกนี้เข้าประเทศไปนอกจากเอาเงินไปแล้วยังเอาเทคโนโลยีไปลงอีกแต่ของเรามีไม่ที่ไหนแล้วครับ นะแค่วัคซีนนี่เห็นชัดเจนว่ารอเพื่อจะชุบมือเปิบ ตกแต่งเครื่องบินใช่ไหมดูแต่เรื่องที่ทำไหมครับ ประชาชน ลำบาก ตกงาน ไม่มีเงินช่วยประชาชน ไม่มีเงินช่วยพยุงเศรษฐกิจ แต่มีเงินใช้ในเรื่องไร้สาระเนาะผมก็ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้บ้านเมืองเราจะไปยังไงถึงหัวข้อไง มองบ้านเมืองในวันที่มืดมนผมไม่ได้คิดว่าผมจะมีความสามารถในเรื่องตรงนี้นะ แต่เพอรัฐบาลมันไม่มีหาเหี้ยอะไรไงผมก็เลยพูดได้เรื่องเศรษฐกิจได้อย่างสบายเพราะว่า รัฐบาลไม่มีอะไร วันนี้เงินทั้งหลายแหละที่จ่ายมาคุณเห็นว่ามันก็มาลดน้ำ ลดต้นหญ้าที่ไม่มีรากอ่ะ มันไม่งอกงามต่อหรอกครับ มันไม่ได้ให้ผลผลิตอะไรเลยใช่ไหม แจกไปก็หายแจกไปก็หายเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีขึ้นครับ แต่สิ่งคนเหล่านี้คืออะไรคือฐานคะแนนครับ คือคะแนนเสียง แต่ไอ้พวกนักธุรกิจ ชนชั้นกลาง ไม่ใช่เป้าหมายเขาอยู่แล้วนะครับ คนพวกนี้ไม่มีทางเลือกประชารัฐหรอก ใช่ไหมมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายแหล่มีใครเลือกพลังประชารัฐนะ แต่ประชากรส่วนใหญ่ของบ้านเมืองนี้นะคือลูกนก นะ คนที่อยู่ในระบบภาษีมีอยู่ประมาณ 10% คือ 6-7 ล้านคนนั่นเองคนพวกนี้ไม่มีทางเลือกประชารัฐ พวกนี้ทำมาหาแดกได้เขาไม่เคยมองรัฐบาลแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมเขามองรัฐบาลที่เก่งเขาไม่ชอบการโกงกินไม่ชอบทุจริตคอร์รัปชัน คนกลุ่มนี้พร้อมเสมอนะที่จะเลือกใครก็ได้ที่เป็นความหวังใหม่ของเขา แต่ขณะที่พวกลูกนกเนี่ยใครก็ได้ที่แจกมึงจะเหี้ยจะหาจะโกงมากูก็เอาหมดใช่ไหมครับนั้นพวกนี้ไงถึงวางยุทธศาสตร์เนี่ย เขาจึงทุ่มเงินทั้งหมดไปกับ ไอ้พวกที่เป็นคะแนนเขาโดยตรง แจกเงินแจกทองอะไรก็แล้วแต่ มนุษย์คนไหนที่มีสันดานโลภ มีสันดานอยากได้ของฟรี ไอ้พวกรักของแจกแดกของฟรีพวกเนี้ยใครให้มันมันก็เลือกหมดแหละครับ นโยบายทั้งหมดจึงเห็นไหมจึงทุ่มไปที่การแจกแถมแต่การสร้างงานสร้างอาชีพ คนที่ กลุ่มนี้มีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ย เวลาเลือก รัฐบาลเลือกสสก็จะมักจะเลือกคนใหม่ไม่ค่อยเลือกคนเดิม นะแต่พวกที่รอของแจกแดกของฟรีนี่คือใครแจกกูเลือกแม่งหมดอ่ะ มึงจะย้ายพรรค10 รอบกูก็จำหน้ามึงได้อยู่คนเดียวอ่ะเพราะมึงเคยแจกเงินให้กู ไอ้พวกนี้ก็มีค่าตัวก็ถูกดึงเข้าพรรคนั้นพรรคนี้ ใช่ไหม คนมีอุดมการณ์เนี่ยสังเกตดูไม่ค่อยเข้าพรรคน้ำเน่าหรอก แต่พวกนักการเมืองน้ำเน่ามันเข้าไปนะอยู่พรรคไหนก็ได้ ที่กูมีอำนาจต่อรอง ใช่ไหม เราดูดิครับพรรคอนาคตใหม่ แทบจะไม่มีสสไม่มีสสหน้าเก่าเลยครับเป็นสสหน้าใหม่ล้วนๆนะครับ แต่พลังประชารัฐเป็นสสเก่าซะ แทบทั้งนั้นนะ นั้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนึงบอกไงว่าเด็กรุ่นใหม่เยาวชนพวกนี้มันไม่มีทางเลือกหรอก พรรคไหนที่สืบทอดเผด็จการเนี่ยใช่ไหมเขาจึงไม่เคยสนใจคนกลุ่มนี้ไง เขาสนอย่างเดียวทำไมเลี้ยงไอ้พวกลูกนกนี่ไว้ เพราะพวกนี้พร้อมเสมอที่จะลงคะแนนให้เขาโอเคเนาะครบสมควรแก่กาลเวลา1 ชั่วโมง มีอะไรไหมครับเอาให้ช่วงท้ายสวัสดีเฮียปุ๊โอ้โหหายไปตั้งนานนะเฮีย วันนี้เฮียเข้ามานะครับ ใช่ไหมร้านกาแฟเฮียปุ๊ก็แย่เลยครับ ธุรกิจแย่หมดใช่ไหม วันนี้เราต้องอัดเงินเข้าระบบพวกนี้ร้านค้าร้านอาหารสถานบันเทิง ใช่ไหมสถานบริการต่างๆนานาล้มระเนระนาดเพราะว่ามันล็อกดาวน์นี่ จะไปรอดได้ไงอ่ะผมเชื่ออย่างเฮียปุ๊ก็ไม่ได้ปลดลูกน้องอ่ะ ก็ยังเก็บลูกน้องไปหมดอ่ะรอแค่ว่าวันไหนฟ้าเปิดก็กลับมาทำกิจการใหม่ เราจะปล่อยเศรษฐกิจธุรกิจพวกนี้ล้มไม่ได้นะ ถ้าพวกเขาล้มนี่ตายเลยนะประเทศเราจะไม่ฟื้นเลยนะ ถึงแม้จะไม่มีโควิดแล้วฉีดวัคซีนแล้วยังไงครับ ผู้คนก็ยังตกงาน บริษัทที่แม่งตั้งมาเป็น10 ปีต้องล้มลงไปเนี่ยมันจะลุกขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เขาใช้เวลาสร้างธุรกิจเข้ามาต้องเป็น10 ปีอ่ะ วันหนึ่งเขามาล้มเพราะโควิดแค่ปีเดียวเนี่ย ใช่ไหมแล้วหลายคนเนี่ยเขายังไม่ยอมตายเขาสู้ แต่วันนี้สิ่งที่เขาเรียกร้องคือต้องการแหล่งเงินทุน แต่รัฐบาลไม่เคยมีนโยบายกับคนกลุ่มนี้เลย ที่อ้างว่ากู้ล่าสุด 4-5 แสนล้านเนี่ยเพื่อจะมาพยุงเศรษฐกิจก็ไม่เคยใช้ส้นตีนเหี้ยอะไรเลยเนี่ย ไม่รู้เงินแม่งไปไหนหมด ไม่แจกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้ชิมช็อปใช้ นะก็เหมือนเอาน้ำไปรดหัวตอนะ ตอพวกนี้ไม่มีทางงอกงามหรอกครับไอ้ต้นข้าวที่กำลังตั้งท้องอยู่เนี่ยสึกไม่ไปบำรุงมัน ทั้งที่น้ำมีอยู่จำกัดเอาไปรดสนามหญ้าอย่างงี้เย็ดแม่เนี่ยผมยกตัวอย่างคุณจะนึกภาพออกอะไอ้พวกกะเลกะลาดเนี่ยนะแจกเงินไม่อะไรก็เหมือนหญ้าตามสนามหญ้านะครับไม่มีประโยชน์ที่อะไรหรอก ฝนตกมามันก็งอกเองได้ไม่ต้องรดน้ำแม่งก็ไม่ตายหรอกถึงมันตายเนี่ยมันก็งอกใหม่ แต่ต้นข้าวเนี่ย มันทนุบำรุงกันมาต้องนานกันแล้วเนี่ย นะกำลังให้ดอกให้ผลเนี่ย วันนี้แม่งเกิด ผลแรงขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลมีน้ำจำกัดเสือกเอาไปรดสนามหญ้าเย็ดแม่งแค่นี้ไปรดต้นไม้ต้นผลไม้ ใช่ไหมที่มันสามารถให้ดอกให้ผลนะธุรกิจพวกนี้เหมือนต้นไม้เหมือนต้นข้าวเหมือนต้น ผลไม้ ที่รดน้ำพรวนดินลงไปมันก็ให้ผลผลิต นะครับแต่การแจกเงินชิมช็อปใช้คนพ่อคนแม่อะไรพวกมึงเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยมันเหมือนรดน้ำลงไปสนามหญ้าไม่ได้เหี้ยอะไรหรอกได้แต่ความสวยงามแต่มันก็ยังมีน้ำที่จำกัดรดหญ้าอยู่อย่างเนี้ย ตัวนี้มันรดน้ำในสนามหญ้านะบรรดาต้นข้าวยืนต้นตายเนี่ยมันไม่เคยคิดที่จะอย่างที่ว่ามึงรดน้ำมันหน่อยนะเดี๋ยวมันก็ออกรวงละ ใช่ไหม มันคิดได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ย ยิ่งผมเห็นมันดูมันสัมภาษณ์แล้วกูโอ้โหไอ้เหี้ยอย่ารองเท้าขว้างทีวีชิบหาย คือถ้าธุรกิจ นะครับ คุณบอกคุณขายของตลาดนัดแย่นะครับ ก็คนมันไม่มีกำลังซื้อ ถ้าธุรกิจเขาไม่ล้มเขาก็มีเงินจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้องเขาไอ้ลูกน้องเขาก็เป็นลูกค้าคุณอยู่ดีเขาก็มาจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมแล้วธุรกิจเหล่านี้เขาเลี้ยงลูกน้องไว้ทั้งนั้นน่ะ เขาไม่ได้ขอนะเว้ย เขายืมนะ เขายืมนะแล้วเขาเอาเงินไปจ่ายให้ใครจ่ายให้คนที่ไปเป็นเงินเดือนใครเงินพวกนี้คนพวกนี้เสียภาษีนะครับคนพวกนี้คือคนที่ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากรัฐบาลอยู่แล้ว เขามีประกันสังคม ใช่ไหม ดังนั้นการที่รัฐบาลอัดเงินไปกลุ่มเนี้ย บริษัทเขาก็ไปเลี้ยงลูกน้องลูกน้องคนพวกนี้ไม่เคยเอ่ยปากอยู่แล้วแต่พวกสนามหญ้าเนี่ย มันไม่เคยเสียภาษีต่างหากนะผมยังไม่เคยเห็นและฟังมาตั้งนานนะ ผมถามไปที่ไอ้เสียพี่ ตรงรัฐบาลนี่เขา มีนโยบายเรื่อง เห็นพี่ขอกู้กันอะไร 3-4 หมื่นล้านตอนนี้ถึงไหนแล้ว เงียบไม่มีนโยบาย ลองคิดดูครับสายการบินล้มนี่แม่งแย่เลยใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามี low cost airline ที่ดี ใช่ไหมขนคนเที่ยวบินขึ้นบินลง มีการจ้างงานมหาศาลมีการขับเคลื่อนนะประเทศเราขายการท่องเที่ยว มีสายการบินดีๆบินขึ้นบินลงเนี่ยมันก็ทำให้ กระตุ้นการท่องเที่ยวได้นักท่องเที่ยวมาลงมาประเทศไทยมาเที่ยวกรุงเทพบินไปเชียงใหม่บินไปภูเก็ตใช่ไหมบินไปสมุย ถ้าธุรกิจสายการบินล้มเนี่ยแม่งไม่เหลือเลยเนี่ยนี่ผมก็ยกตัวอย่างแค่เดียวแต่ผมรู้มีโรงงานอีกมากมายตอนนี้กำลังพะงาบพะงาบอยู่ รอฝนตกถึงบอกเราพลาดมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แม่งมา7 ปีไม่มีส้นตีนอะไรเลยวันนี้มีคนไปขอเงินประกันสังคมคืนก็ไม่ได้นะอ่ะเนาะสมควรกับเวลาละ ขณะนี้ก็ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ พรุ่งนี้พวกเราก็ต้องทำงานใช่ไหมครับ ขอให้ท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับพบกันพรุ่งนี้